ครับสวัสดีทุกท่านครับณขณะนี้ผมอยู่ เจริญนครหกสิบนะครับถนนเจริญนครข้างสน.สำเหร่นะครับ ซอยนี้สามารถ ลัด ไปออกสี่แยกมหาสวรรค์ได้นะครับ ก็เลี้ยวเข้ามาแล้วนะครับตรงอย่างเดียว ไม่ต้องเลี้ยวไหนเลย มาตามทาง จะไปออก สำเหร่ ช่วง สี่แยกมหาสวรรค์ ให้เราตรงเข้ามาแล้วนะครับ ตรงอย่างเดียวเลยครับ ซอยนี้ จากปากซอยหกสิบ ลัดไปออก สี่แยกมหาสวรรค์ประมาณ ห้าร้อยเมตร ตรงอย่างเดียวครับ ไม่ต้องเลี้ยวไหนเลย จากปากซอย เจริญนครหกสิบ ตรงอย่างเดียว เส้นนี้ใช้เป็นทางลัดได้ เลี่ยง สี่แยก สะพานกรุงเทพนะครับ ให้เราเลี้ยว มาซอยนี้เป็นเส้นทางเลี่ยงได้นะครับ ก็ ครับตรงมาเลยนะครับ อีกประมาณ ห้าสิบเมตรก็จะถึง ปากทาง เพื่อไปสี่แยกมหาสวรรค์ ให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ มาตามทางครับ ครับ ถึง ถึงแล้วนะครับ อีกห้าสิบเมตรให้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ อีกประมาณห้าสิบเมตร ก็จะถึง สี่แยกมหาสวัสดิ์แล้วครับ ครับ จบคลิปนี้แล้วนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ สวัสดีครับ